อ่าตะกร้าสานเป็นกระเป๋าเนาะจ้ะเนาะกระเป๋าถือกระเป๋าหิ้วเด้อจ้ะสำหรับใบนี้ก็ เฮ็ดตั้งแต่ตอนกลางคืนตอนปิดร้านตอนสามทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะก็เริ่มเฮ็ดแต่ว่าช่วงช่วงนั้นก็ เริ่มสาน สานสานก้นเด้อจ้ะสานก้นแล้วก็ อ่า ก่อก่อขึ้นก่อมุมขึ้นเด้อจ้ะแล้วก็มื้อนี้สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่สองนะคะ ทุกคนค่ะเป็นวันที่สองก็จะ สานสานขึ้น สานขึ้นเทื่อละมุมเทื่อละมุมเด้อจ้ะเนาะอันนี้ก็คือการสานกระเป๋า กระเป๋าถือกระเป๋าอ่าหิ้วก็ได้จ้ะจะถือหรือจะเป็นอ่าตะกร้า บางคนก็อ่าแล้วแต่เราสะดวกเราอยากเฮ็ดใส่อิหยังเราเฮ็ดใส่ได้นะคะ ทุกคนค่ะเราสามารถเฮ็ดใส่ได้ถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าก็สิเป็นเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดู เป็นกระเป๋าหิ้วกระเป๋าถือก็สิเป็นประมาณนี้จ้านี่เลยอันนี้ก็สิมีลวดลายสีสันนะคะ ทุกคนค่ะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เฮามักนะคะ ทุกคนค่ะเฮาสามารถสานได้เส้นสานก็สิเป็นเส้นสานเส้นพลาสติกนะคะ ทุกคนอ่าฟุ้งฟิ้งมีรูปอ่า มีรูปติดนะคะ ทุกคนค่ะแล้วแต่เฮามักค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้เฮาก็ตกแต่งเองจ้ะตกแต่งเองนะคะ ทุกคนค่ะเนาะแล้วแต่ลูกค้าจะมัก สีก็มีหลายสีจ้ะมีแทบทุกสีเลยค่ะ ทุกคนค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นแบบแบบหิ้วแบบถือได้ค่ะอ่า แบบนี้เลยจ้ะนี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลย ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อกระเป๋าพายกระเป๋าหิ้วกระเป๋าถือได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมคลิปเนาะบ่ว่าสิเป็นอ่า อ่าคนที่แบบว่าอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนเขามาคอมเมนต์อ่าบางคนก็อาจสิถูกใจ บางคนก็อาจสิบ่ถูกใจก็บ่ว่าบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะมักไผมักมันพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย